เดี๋ยวพาไปดูมุมมองด้านในของหมวกใบนี้กันนะครับว่าเมื่อคุณสวมใส่แล้วจะมองเห็นเป็นยังไงนะครับ
หมดปัญหาได้เลยด้วยหมวกกันแดดปีกกว้างคลุมคอ แล้วยังกันยุงระบายอากาศได้ดีข่ายกันยุงละเอียดปกป้องแมลงบินเข้าหน้าและคอ อีกหมวกกว้างพิเศษกันแดดกัน ยู วี ได้เยี่ยม ระบายอากาศดีเยี่ยมไม่อับไม่ร้อนเหมาะกับอากาศเมืองไทย
อันนี้เป็นสีเทานะครับเดี๋ยวไปดูอีกสีหนึ่งนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นสีที่นิยมนะอันนี้เป็นสีเขียวนะครับ
วัสดุน้ำหนักเบาพับเก็บง่ายพกพาสะดวกทุกการเดินทาง ดีไซน์ปรับได้ใส่ได้ทั้งชายและหญิง ว่าจะทำสวนขี่มอเตอร์ไซค์เดินป่าหรือว่าลุยกิจกรรมต่างๆใช้งานแบบ outdoor ก็มั่นใจได้ทุกวัน
หมวกใบนี้นะครับข้อดีมีมากเลยนะครับนอกจากจะกันยุงนะครับกันแมลงได้แล้วนะครับใส่แล้วนะครับยังมีการระบายอากาศด้านหลังได้ด้วยนะครับสามารถปรับนะครับให้มันกระชับหัวได้นะ แล้วก็มีที่รัดคางนะครับป้องกันการปลิวนะครับของเวลาเราโดนลมแรงนะให้มันกระชับเข้ามานะครับสำหรับกันพวกแมลงอะไรตรงนี้ได้นะครับดึงขึ้นมาตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ ยังมีด้านหลังนะครับดูนะฮะ การแผงคอด้านหลังนะครับนี่ ไม่ให้แสงแดดเผาตรงบริเวณลำคอนะครับ
อย่าได้รอช้าของมันต้องมีหมวกกันแดดปีกกว้างแบบนี้มีติดบ้านไว้อุ่นใจกว่า ใครไม่เห็นพิกัดในคลิปให้กดติดตามและทักข้อความมา